สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวนให้ชมนะคะ บ้านสวนหลังนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ มีโรงจอดรถขนาดกว้างขวาง ด้านข้างบ้านฝั่งทิศตะวันตกมีพื้นที่ปลูกกล้วยด้วยนะคะ ปลูกเป็นสวนไว้ค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่เงียบสงบเลยทีเดียว ข้างบ้านปลูกต้นไม้เพิ่มได้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ อยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ห่างจากตัวเมืองเฉลิมพระเกียรติ สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวโคราช สามสิบ กิโลเมตรนะคะ มีน้ำไฟพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านด้วย ด้านในนะคะ ถนนหน้าที่ดินค่ะ มีไฟฟ้าค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่ หรือต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ JK โนแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ